ที่ต้องระวังเลยเป็นเรื่องหนึ่งที่บอกว่าอย่าให้จับดูว่ามันมัน
ครับ เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็มองเข้าไปเนี่ยมันควรเป็นยังไงฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเอียงไหมหรือตรงครับอาจารย์
รู้ว่าชัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ารู้ว่าถ้าจะต้องตกเดี๋ยวประกาศผลก่อนแล้วเดี๋ยว
สิบสองตัวนะครับรอบนี้ หมายเลขแรกคือหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะ ฟ้าอารันค่ะ จากร้อยเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบหกครับ
หมายเลขสิบหกนะคะธิดาพันล้านค่ะ จากขอนแก่นค่ะ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองเพชรพยาค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
อ๋อหนองบัวลำภูงาม
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้าเต้าหวยค่ะ จากขอนแก่นค่ะ
หมายเลขสิบแปดครับ
หมายเลขสิบแปดนะคะ อิมูนอิมัมค่ะ จากกาฬสินธุ์ค่ะ
หมายเลขสิบเก้าครับ
ทอฝันค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะคะหยกมณีค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
พ่อหนองบัวลำภู
หมายเลขสิบครับ
ว่างาม
หมายเลขสิบนะคะ เรอาค่ะ จากอุดรธานีค่ะ
หมายเลขยี่สิบครับ
หมายเลขยี่สิบค่ะ ดาวสยามจากขอนแก่นค่ะ
หมายเลขสิบสองครับ
สิบสองนะคะ เพชรนางพญาขาวค่ะ จากหนองบัวลำพูค่ะ
เหลือสองตัวนะครับ หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่ค่ะ พวงเพชรค่ะ จากขอนแก่นค่ะ
และสุดท้ายจริงๆครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือของผม หมายเลขสิบห้าครับ
สิบห้ากล้วยหอมค่ะ จากอุทัยธานีค่ะ
ดี นี่คือสิบสองสาวน้อยนะครับ เราก็ต้องนำเรียนพี่น้องนะครับ ถ้ารุ่นเดียวกัน ตอนนี้ราคาควายเผือก จะแพงกว่าควายดำนะครับ และคนที่ สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้ มีควายเผือกในสนามแห่งชาติและกระจายไปทั่วประเทศตอนนี้ นะครับต้องบอกว่าท่านคิดในนามของเลขาสมาคม
เลือกให้สิบตัว
นี่คือผู้จุดประกายควายเผือก
เดินแล้ว
และสังเกตดูฮะทุกเวทีที่มีควายเผือกท่านจะไป และท่านก็จะบอกว่าเป็นความภูมิใจสูงสุด เหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่ทำให้ควายเผือกมีที่เดิน นะในโอกาสนี้ก็ พี่พูดสักสามนาทีก็พอไม่ต้องพูดเยอะ นะฮะแสดงความรู้สึกครับพี่ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ดรต่อนะครับควายใหญ่เนาะ ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมเวที ควายแห่งนี้นะครับประกวดควายแห่งนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่
น่ารักอะ
เกิดควายเผือกเพื่อการต่อสู้นะครับเพราะว่าเดิมนะครับ ควายเผือกนี้จะเข้าเวทีเนี่ยพอคัดออกแต่รอบแรกนะครับ
ต้องเบิ่งท่าย่างนำเดะ ย่างบ่งามบ่นั่นก็บ่ได้เดะ
ก็ทางนักวิชาการหรือวิทยากรที่บอกว่าเป็นลักษณะด้อยนะครับ เอ๊ะมันด้อยยังไงเนาะนะครับ ผมโตมากับควายนะครับ ควายดำผสมควายเผือกออกมาเผือกนะครับ ควายเผือกผสมควายดำออกมาเผือกนะครับ แล้วเอ๊ะ มันด้อยยังไงเนาะ
ต้อมมักตัวใด
ครับ
ตัวนี้บ่
หรือแม้กระทั่ง
แม่นบ่
ที่เกิดวันนั้นนะครับ เพราะว่า ในเมื่อเป็นเป็นอย่างนั้นนะครับทางผมคิดด่วนว่าเอ๊ะ
กรรมการกำลังให้คะแนน
ถ้าแบบนี้ควายเผือกหมดจากประเทศแน่นอนนะครับ ก็อาศัยเป็นเลขาสมาคมด้วย แล้วก็เป็นเจ้าที่ของกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับ ก็ทดลองนะครับ ตอนนั้นท่านผู้เชี่ยวชาญสว่างอังกุโลนะครับ ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานผมนะครับ กลุ่มงานคือนั้นก็คือทดลองส่งเสริมนะครับ ผมก็เรียนท่านแล้ว บอกว่าผมขออนุญาตแล้วกัน ผมจะเรียกอะไรเงินเพื่อเป็นรางวัลนะครับ จากวันนั้นนะครับ ปีห้าเจ็ดท่านไม่มีงบประมาณ ปีห้าแปดท่านตั้งงบประมาณให้เลย ถึงแม้จะว่า จะไม่ได้แยกนะครับ ไม่ได้แยกรุ่น เอาเป็นว่าเพศผู้เพศเมียนะครับ สองรางวัลนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องเครือข่ายควายทั่วประเทศทำให้
แพ้
มีเวทีแห่งนี้นะครับ เวทีแห่งนี้เกิดที่นี่ด้วยนะครับ ที่สนามที่มสนี่แหละ ที่งานเกษตรอีสานนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจแทนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งมูลค่าควายเผือกกับควายดำนี้ไม่แตกต่างแล้วนะครับ ผมอยู่ในกรอบเวลานะครับอาจารย์ครับ ครับขอบคุณ เอาอีกครึ่งนาทีนะครับ ครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับควายที่ บางรุ่นนะครับ เข้าไปแข่งแกรนด์แชมป์นะครับ สามารถเข้าไปชนะ ในแกรนด์แชมป์รับถ้วยพระราชทานสำคัญสำคัญมาแล้วนะครับ ก็เรื่องความยินดีให้ท่านอาจารย์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านผอสุพจน์ศรีสร้อยตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงสัตว์อยู่ชัยภูมิ นะครับ คนคนนี้นะครับเป็นคุณูปการคนหนึ่งของ ควายเผือก นะฮะแล้วก็ ถ้าวงการควายเรื่องการประกวดและตัดสินทั้งวัวทั้งควายนะฮะคุณูปการที่ทุกคนที่ชอบการประกวดจะลืมไม่ได้คือท่านผู้เชี่ยวชาญสว่างกุโลเดี๋ยวเชิญอาจารย์ต่อเลยฮะ
เมื่อกี้ถึงเรื่องถึงอวัยวะเรื่องอวัยวะเพศนะครับแปดคะแนน
ใช่ครับกำลังถึงไข่ครับอาจารย์
นะเรื่องอวัยวะเรื่องเรื่องลูกอัณฑะนะครับ
ครับ
ลูกอัณฑะต้องมีสองลูกนะครับและขนาดเท่ากันนะฮะจากนี้จะได้ถ้าหากว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับ
ไปยืนข้างหน้าไป
ขนาดถ้าเม็ดเดียวนี่ถูกคัดคัดออกเลยนะฮะลูกอัณฑะลูกเดียว
ถ้าไข่ทองแดง
คัดออกเลย
ต้องคัดออก
คัดออกทันที
จะสวยยังไงไม่เกี่ยว
ครับ
ครับ
นะอันนี้สองลูกนะครับคราวนี้ตัวเมียนะครับตัวเมียดูอะไรบ้างครับดูก็คือเต้านมนะครับ
ดูเต้านม
เต้านมหัวนมต้องมีหัวนมสี่เต้าเท่านั้นนะครับ
อาจารย์ถามนิดหนึ่ง จากประสบการณ์เนาะสองเต้าก็มีก็เลี้ยงลูกโตบางทีโตได้ดีด้วย
ครับ เออ
สามเต้าก็ดีบางเลี้ยงลูกโตแต่ทำไมเขาจึงต้องการเกณฑ์สี่เต้าครับอาจารย์
เออ เออมันเป็นมาตรฐานนั่นก็คือถ้าสองเต้าเต้าสามเต้าเนี่ยเราถือว่าเป็นลักษณะผิดปกติคือควายพิการเพราะฉะนั้นควายประกวดต้องมีสุขภาพสมบูรณ์ด้วยเอออันนี้มาตรฐานเขาสี่เต้า
ครับ โอเคครับ ครับ มาตรฐานเขาสี่เต้านะฮะ
อ่าต้องมีสี่เต้าถ้าห้าเต้าหกเต้าก็ตกรอบอีกเหมือนกัน
ตกรอบเหมือนกันสองสามเต้าก็ตกรอบ
นะครับ อ่านี่คือเรื่องเต้าอีกจุดหนึ่งก็ให้ดูคือเต้านมขนาดเต้านมนะฐานเต้านมนะถ้าควายใหญ่นะครับจะเห็นเส้นเขาเรียกว่าลายลายเส้นลายลายนม
นะครับ